ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ใช้นี่บอลหน่อย
เอ้า ชื่อคลิปมันบอกเลยนะหาวิธี
ง่ายเลย
เอาเอ้ยพี่พีชติดไมค์เลย
ชื่อชื่อชื่อคลิปว่าอะไรนะ
ยังไงก็ต้องมีชื่อจานอยู่แล้วจะนะ
อืม
จะไปเตรียมไหม
ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวง่าย
ใช่
อันนี้อันนี้คำว่าเลียวอ่ะคำว่ามักง่ายมันอยู่นี่ใกล้ๆกันนะเออ
อันนี้เลียวใช่ป่ะอันเนี้ยอันเนี้ยมักง่าย
เออ กูก็มักง่ายเหมือนกันแตะเหมือนกัน
ใส่เท้าอะไรมาโอ้ไม่ให้เกียรติพี่พีชเลย
ไอ้นะ
เฮ้ยนี่กูก็เหมือนกันเลยแตะเลยนี่ไงอยู่บ้านเนี่ยเลียวเลย
ไหน เอ้ยไอ้เหี้ยยี่ห้อเดียวกันด้วยแต่เขาใหม่กว่าวะ
เอาดิป่ะจะเอาจะไปไหนจะทำอะไรบอกได้เลย
เดี๋ยว มึงผูกกางเกงเลยเหรอ
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยก็มันหลวม
เออ
ธรรมชาติคนก็ต้องขู่เปล่าวะ
อืมโอ้โหคุณมึงดิบมากเลย
ไม่ก็ไม่มีอะไรจริงๆอาจารย์
เอาแบบอย่างนี้จริงๆเลยใช่ไหม
คือมันเป็นช่วงที่ไปหาแบบว่า
อืม
พี่ๆที่แบบเฮ้ยน่าจะรู้จักกันหรือเปล่าวะแล้ววันนั้นอ่ะเราเจอกันที่งานบวชผมก็เลยแบบว่าทุกคนที่มากับผมเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ยกูขอร้านที่แบบว่าที่มึงไปกินจริงๆอ่ะ
อ๋อ ที่งานพี่เท่งอืม อ่ะอ่ะอ่ะ แบบไม่ต้องเซตร้านด้วย
ไม่ต้องมีเมนูที่เป็นแบบว่า
สวยเลิศหรู
คอนเทนต์อะคอนเทนต์อะที่เป็นเมนูคอนเทนต์ภูเขาไฟระเบิดหม้อ
ไม่ต้องเอาไม่เอาไม่มี
อ่านี่สีดวงแตกที่ไม่ต้องเลย
ร้านนี้ ร้านนี้แม่งไม่มีคือร้านนี้คือปกติ
โอ้โห ไม่ ไม่ ไม่ทักลิสีดวงอะ
เรียกคือ
วันนี้มาป่วนเขาบริษัทใหญ่โตนี่จานเดี๋ยวนี้
โอ้มันไม่ได้ใหญ่โตคน
เอ้ย คุณไม่ต้องเลือกมากมา tie-in อะไรอ่ะ
อุ้ยนี่นี่นี่
เออ
นี่นี่นี่
มันต้องบอกตั้งแต่ช่วงแรกเลย
โอ้แม่ง คือแม่งดิบมาก
เพราะเดี๋ยวคนดูไม่ถึง
ช่องช่องมึงดิบ่มากเลย
ใช
นี่นี่นี่ tie-in ตัวนี้
เอาอะไรมา tie-in อ่ะ
นี่ตัวนี้
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะบอกคุณด้วยเลยดิ
นี่ ผลิตภัณฑ์ของผมเอง
Product of ลงเกลือว้าย
ไม่ใช่ลงกงลงเกลืออะไร มึงลงกงลงเกลือ อยากให้ดู
คืออะไร
มันอันนี้มันเป็นเยลลี่ที่เหมือนขนมมันเป็น
ชงให้กินได้ไหมเนี่ย
ไม่อันนี้ไม่ได้ชงเป็นเยลลี่กินได้เลย
เดี๋ยวขอลองแกะกิน
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งกินตอนนี้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวขี้
เอาเหรอ
มันไม่ใช่ยาถ่ายแต่ว่ามันมีพรีไบโอติกกับโปรไบโอติกอยู่
คืออะไรอ่ะ
คือมันเป็นเยลลี่ไฟเบอร์
อ๋ออ๋อ
เหมือนเป็นขนมมันเป็นรสอาองุ่นเคียวโฮผสมโยเกิร์ต
อ่าอ่าอ่าเปรี้ยวๆหวานๆอย่างเงี้ย
คือกินวันละซองพอเปรี้ยวๆหวานคือหลังก่อนจะนอนอ่ะซองหนึ่ง
อ่า
พรุ่งนี้พุงยุบมันช่วยจริงๆนี่ลองกับตัวมาเป็นปีแล้วถึงออกนี่ไง
จริงไหมเนี่ย อันนี้ใช่ไหมอันนี้นะไหม
ใช่อันนี้เลยอันนี้เลย
เดี๋ยว
จบละ
ว่าเดี๋ยวว่ากันครับ อี พี หน้า
อ๋อจบจบแล้วนี่เหรอ
มาไทยอินแล้วไปเลย
เข้าไปดูได้ที่นี่ละกันถ้าใครอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปดูที่เฟซเฟซบุ๊กขอขอพูดหน่อยนะ
อะไรอะไรอาจารย์ เอาหัวเลย
เฟซบุ๊กเบฟิต้าไทยแลนด์นะครับหรือว่า
ใครอะไรนะ
เบเบฟิต้าไทยแลนด์
เนี่ยไปติดเล่นเงี้ยเบชิต้าเลยติดเล่นเงี้ย
เบเบฟิต้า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 ไทยแลนด์หรืออ่าไลน์แอดเบฟิต้าเข้าไปต่อซื้อได้
เบชิต้า อ๋อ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  อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้อ่ะ
หิวยังอ่ะ
ฮะ
หิวยังอ่ะ
โอ้ยบ่ายสองยังไม่กินเลยเดี๋ยวพี่ถามอะไร
อ่ะไปกินไหมล่ะไปกินไหม
จานพิษปกติเดี๋ยวถ้าไม่กินจุอ่ะอย่างที่พี่ถ่ายคลิปอ่ะ
อืม อ่าไม่กินถ่ายคลิป
ปกติแดกที่อะไรผมอยากรู้มากเลย
ชีวิตประจำวันเลยปะ
เออ
ถ้าถ้าเช้าเนี่ยตื่นมาบางทีแม่บ้านเขาจะทำข้าวไข่เจียวให้คือมันเป็นข้าวไข่เจียวธรรมดาเขาก็ทอดให้ประมาณแบบหกเจ็ดใบ
หกเจ็ดใบ
ไม่ถึงกินไข่หกเจ็ดใบอะเหรอ
เออหมายถึงเออไข่หกเจ็ดใบกับข้าวจานใหญ่ๆจานหนึ่งแค่นั้นแหละพอแล้ว
อันนี้คือหมายถึงว่ากินปกติหรือว่ากินวอร์ม
ปกติปกติ
เพื่อไปถ่ายอ๋อคือมันต้องคงกระเพาะถูกป่ะ
ถ้าถ้าถ้าวันไหนเออถ้าวันไหนไม่ไม่มีไม่มีถ่ายไม่มีอะไรเงี้ยก็กินแบบนี้อยู่แล้วไงแต่ว่าไม่ได้เยอะเหมือนถ่ายนะแต่ว่ามันก็มีร้านหนึ่งเว้ยที่จะพาอีไปอ่ะ
อ่าอ่า
มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปกติเลยร้าน
ปกติเลย
ร้านแบบไม่มีอะไรเลยแต่แม่งคือรสชาติมันดี
เออเนี่ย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 อันเนี้ย
อร่อยดี เคยถ่ายเทปของตัวเองทีหนึ่งใช่ป่ะแต่อันนั้นมันลงไปนานมาร้านเนี้ย
อืม อืม
ตั้งชื่อ อี พี ว่าแบบดีที่ไม่ดังแล้วหลังจากกูถ่ายไปอ่ะ
ชิบหายเลย
ตอนเนี้ยโห
ไม่ได้แดกเลยเลยมั้งนะ
แม่งทุกวันเนี้ยรู้สึกผิดอยากไปลบคลิปชิบหายเลย
กินกี่จานเนี่ยปกติ
ก็
ถ้าไป
จริงๆถ้าไปก็ยี่สิบถ้วยแต่มันก๋วยเตี๋ยวเรือไง
อ๋อมันเตี๋ยวเรือนิดเดียว
เออนิดเดียว ยี่สิบสามสิบถ้วย
คุณไม่รู้แล้วนะไอเนี่ยมามืด
จริงเหรอกินเก่งเหรอ
โถ เขานั่งเขานั่งแซวคุณทุกวันบอก
จริงป่ะ
พีชดังได้ยังไงวะกินแค่นี้มันดังได้ไงวะเนี่ย
เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอดูไปรอดูคนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
ร้าน
เนี่ย
มาง่ายจริง
มาง่าย
เปิดกี่โมงครับ
ๆเนี่ยเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงสองทุ่มมึงจะมาซ่อมยางอะไร
เจ็ดโมง
<laughs> ก็ไปเรื่อยนู้นอยู่นู้น
ไปพาไปกินเลยเดจาน
นี่
เฮ้ยมีร้านนวดด้วยเนี่ย
เคยมาป่ะร้านนี้
ฮะ
เคยมาไหม
อ้าวถ้าคุณเคยผมก็เคยอ่ะ <laughs> ห้องไปมา
เขียนเลยอยากกินอะไรเขียนเลยนี่
มาเลยมาเลยจ้า
นี่ไง
บะหมี่
เอาบะหมี่เอามาร้อยหนึ่งไหม
พี่ได้ผมก็สิงอ่ะ
อันนี้คือกินเอาแบบมื้อปกตินะบะหมี่บะหมี่เนื้อเปื่อยลูกชิ้น
คุณลืมหยิบไอ้นั่นมาป่ะเนี่ย
อะไรอ่ะ
สองกล่องนะ
บะหมี่เนื้อเปื่อยลูกชิ้นพี่พีชเอากี่จานดีครับ
เอาเอาสิบอ่ะสิบก่อน
สิบก่อนนะสิบก่อนนะ
อ่ะ สิบ
อ่าสิบสิบนะ
เอ้ยโอ้ย
ผมบอกแล้วผมบอกแล้วก็ไม่ธรรมดาแล้ว
เฮ้ยวันนี้วันนี้ขอเทียบหน่อยเอาสิบไปเลย
จานเท่าไหร่วะ
แต่มันมีชามใหญ่นะชามแบบอย่างเงี้ยแต่ก๋วยเตี๋ยวชามเท่าชามเล็กอะเปลี่ยนแต่จาน
เนี่ยถ้าคุณติดตลกคุณเละเลยนะ เด็ดไหมอันนี้ถือว่าถือว่าพอได้ไหมอันนี้
มาจริงๆป่ะเอาจากใจป่ะมาไม่เคยทันเลยเว้ย
จริงเหรอ
เพราะมันละหมดก่อนลองเลยอะ
ย้อนสอนเลยของหวานก่อนล้างคอ
อ่ะ
คุณสายหนมถ้วยนะอย่าลืมนะเพราะว่าถ้าเขาบอกว่าที่ไหนอร่อยเนี่ยชี้เป็นชี้ตายได้เลยนะชี้เป็นชี้ตายได้ทุกคนยกเว้นชีวิตตัวเอง
ขนมหวานจริงเหรอ
ครับ เอาน้ำมา
หนึบหอมกลิ่นใบเตยกะทิเนี่ยชาวเกาะแบบไม่ใช่นะกะทิคั้นกะทิคั้นกะทิข้างหน้าคั้นเองนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้ากอก
รับมา
บ้านผมแต่ก่อนทำกะทิครับ
ทำทำ ทำหนมถ้วยอยู่
จริงเหรอ
อืมพ่อผมปีนเก็บไม่เก็บมะพร้าวมาทำกะทิ
อ๋อมามามาทำกะทิ
อ
ใช่ครับ
ข้างล่าง
ืม
แล้วก็ลิงสั่งอยู่ข้างล่าง <laughs> มัน
ให้ลิงให้ลิงลิงลิงตีพ่อ
อ๋อลิงสั่งพ่อ เฮียจำได้ ลิงสั่งพ่อ เอามึงก็เจ๊กก็เจ๊กก็เจ๊กอย่างเงี้ยเหรอ
สมมุติว่าถ้ามื้อปกติอ่ะคุณเริ่มตอนเช้าคุณเริ่มยังไงผมเอาจริงผมอยากรู้มากเลยอะ
ลงมาก็จริงๆเขาจะแม่บ้านเขาจะเห็นเขาก็จะเอาไข่เจียวให้ก่อนคือประมาณเจ็ดฟอง
ไข่เจียว คือมันก็จะใหญ่หน่อยประมาณนี้
เจ็ดฟองเจ็ดฟอง
แล้วถ้าไม่ถ่ายงานมื้อกลางวันไปอีก
มื้อกลางวันเหรอก็อาจจะแบบถ้าเราหิวเราอาจจะสั่งเขาหรือไม่ก็ขับออกมากินข้างนอกเนี่ยบ้างหรือไม่ก็แบบเดลิเวอรี่อ่ะ
อ๋อ แต่แค่จะแดกเยอะหน่อยนิดนึงแค่นั้นเอง
เออก็กินเยอะก็ถ้าเป็นตามสั่งก็ประมาณสักห้าหกกล่อง
แหมแหมไม่แป๊บนึงนะเสียงคุณเหมือนมันน้อยอ่ะ
มันมันกินอย่างนี้เพื่อแบบมันเหมือนให้เราเคยชินกับการกินเยอะไง
อ่าอ่า
ของ
เนื้อรวมสิบของไข่บันเนื้อรวม
ของของผมของผม
อ่ะโอ้เป็นไงเฮ้ย
นี่ คุณลองชิมหน่อยดิลองดูหน่อยอาจารย์
ไหน
เฮ้ยไม่ต้องปรุงนะ
อืมอวยแล้ว
เข้มข้นแล้วพริกพริกเผ็ดมากเลยระวังอ่ะ
อืม
เหรอ
อืม
ถ้ากินเยอะมันจะเผ็ดไปเรื่อยๆเว้ยมันจะสะสมไปเรื่อยๆ เออ
ก็ต้องอยู่แล้วแหละ
นี่
อันนี้คือสูตรเขาอันนี้คือสูตรเขานะ
สูตรครับ
เฮ้ยแต่กูก็กินอย่างนี้เหมือนกันเออเนี่ยมันมันต้องกินแบบนี้อืม
ใช่ไหม ส่วนใหญ่คนก็กินอย่างนี้แหละอืม
แล้วผมคำเดียวก็เส้นหมดละ
เอาชิ้นเปื่อยอ่ะชิ้นเปื่อย
เอาแล้วเฮ้ยมาแล้วเว้ยชิ้นเปื่อยเว้ยเฮ้ย
โอ้
ของจานเหรอชิ้นเปื่อย
ใช่ครับ
นี่นี่
เฮ้ยหมดไปกี่ชามมาเนี่ย
อีน่ากินว่ะ
น่ากินต้องใส่กากหมูไปด้วยมันโคตรอร่อยร้านนี้จะมากินบ่อยหน่อยเพราะว่ามันใกล้ออฟฟิศไง
เฮ้ย อันนี้คือบ่อยสุดนะ
บ่อยบ่อย
เฮ้ยกูว่าเนี่ยน้ำมันมันเข้มข้นมาก
เหรอ
อร่อยเลยนะ
อร่อยพี่ว่ามันอร่อยเนี่ยมัน
อวยไปเนี่ยอวยไปเนี่ยอวยไปเนี่ย
ไม่อวยไม่อวยไม่อวย
ลองกินเอาดิลองกินเองดู
เฮ้ยเด้งเลยเหรอเด้งเลยเหรอ
เฮ้ย แนะนำว่า
อืม
กินแบบไม่ต้องปรุงเลย
อืม
ก็ได้
ที่นี่ไม่ต้องปรุง
อืม
แต่ก็ระวังเผ็ดนิดนึงมันมันจะสะสมไปเรื่อยๆ
อือหือ อืม
เฮ้ยนี่ของกูปะ
ใช่ใช่
ของใครก็ได้พี่เอาเอาเลยตอนเนี้ยจำหน้าตาอะไรใครไม่ได้แล้ว
มีงานต่อเหรอ อืม ขอลองหน่อยดิ
อ๋อนี่คุณก็โป๊เหมือนกันนี่
โป๊โป๊โป๊ของงาน อือหือ
ตอนนี้โดนปิดกั้นหนักมากเลย
หืม
อืมเหรอ
ความเค็มความหวานอะเหมือนเขารู้เขารู้ใจนะว่าความ
อืม
เหมือนแบบ
มันไปทำให้รสชาติคนกินง่ายๆอ่ะอืม
เออเขาแบบรู้ว่าตรงกลางแม่งคืออะไรอะ อืม
ครับ
อืม ผมแนะนำเลยว่าสิบถ้วย
กำลังดี
กำลังอิ่มสำหรับเป็ด
แต่ว่าคนกินน้อยมากๆอ่ะเอามาสักหกก่อน
เนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยหมดแล้วไวเนี่ยเนี่ยหมดแล้ว
เออเว้ยจานนี้เออกินประมาณนี้นะ
อ้าวเหี้ยกากหมูกู
ถ้าไปถ่ายคลิปก็กินประมาณนี้แหละ
เอาอะไรหาอะไรหานี่ป่ะ
เออ
หานี่เหรอไม่อ๋อ
ไม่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 หากากหมู
อ๋อหากากหมูนึกว่าหานี้
เฮ้ยเจ๋งนะ
ไอ้เหี้ยหาแม่งทั้งวันอะแล้วตั้งแม่งอยู่เนี่ย
เอาบะหมี่เนื้อเปื่อยลูกชิ้นสิบชาม ฮะ
เอาไปฝากไปบ้านนะ
ก็เนี่ยพอดีก็คือมื้อปกติก็ประมาณเออกำลัง
ยี่สิบ
ประมาณ
ดี
ประมาณนี้
ยี่สิบแพ็กเกจสวยนะพี่นะ
อืม
ม่วง
กินทุกวันเหรอ
โอเค จริงๆถ้าอยากให้ปรับตัวเองปรับเนี่ย กินติดกันสักสองอาทิตย์ก็ได้มันจะปรับแล้วพอร่างกายมันปรับแล้วอ่ะเราก็ไปกินเฉพาะมื้อหนักๆก็ได้หรือแบบอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น
อ๋อ วันนี้สมมุติว่าอยากกินบุฟเฟ่ต์หนักๆเลยแล้วก่อนนอนก็กิน
เรากินบุฟเฟ่ต์ไปเลยอย่าไปกินอันนี้
กิน อืม
เอออันนี้อย่าไปกินกินบุฟเฟ่ต์ดีกว่า
ใช่
อืมกินสองกินสองทีก็เผาแม่งทิ้งไปเลย
ใช่
ซื้ออวยอ่ะซื้ออวยอ่ะ
แต่พอมันอึดอัดแล้วมันช่วยได้
ไอ้เหี้ยขำโคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยแล้วซื้ออวยนี่คือมันแบบมีทุกวงการอะไอ้เหี้ยซื้ออวย คือเห็นเมื่อกี้หน้าบริษัทเปิดเยอะมากเลย
อ่า
เออช่วงนี้มันทำอะไรอยู่บ้างพี่
นอกจากพีชแหละที่ทำอยู่อะอันนั้นมันก็เป็น production ด้วยเนาะ
อืมขายโฆษณาอย่างเงี้ยเหรอ
ได้หมด
แพ็กเกจอาจจะมีพี่พ่วงด้วยแล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาตอนนี้ก็มีแบรนด์อาหารเสริมเป็นบริษัทอาหารเสริมอยู่เนาะของตัวเองอยู่
แล้วแต่เขา อืมอืมอืม อืม โอ้โห
ไม่ต้องขายไป
เพราะมึงอยู่บริษัทเขาปะเนี่ย ไอสัตว์อย่าให้กูไปค้นฐานข้อมูลว่าอยู่นะ ของพี่พีชที่ยี่สิบแล้ว
ยี่สิบแล้วเนี่ยตรงนี้
เดี๋ยวเอางี้ไหมขอแดกข้าวก่อนได้ไหม
ได้แล้วเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวระหว่างกลับบ้านเดี๋ยวคุยอีกนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวขอแดกก่อน
อืม
พี่พีชกี่ชามอ่ะยี่สิบ
ยี่สิบ
กว่าได้มั้งเนี่ย
แล้วกากหมู
หูยมองไม่เห็นเลยติดกล่องเนี่ย
ไม่ติดกล่องเอากล่องออกนะ
เออยังตามไปฉาย
นี่หมดร้านแล้วนะไม่งั้นก็ไปไหลไปอีกนะเนี่ยขนมถ้วยอ่ะ
อืม หนมถ้วยหมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดครับ หมดแล้วเหรอไอ้เหี้ยถ้ากินอีกหน่อยมึงมึงกินโรงงานไปแล้วเนี่ย
ถามว่าอะไรถามอิ่มไหม
เอออันนี้คืออิ่มไหมเนี่ย
ถาม
ผม
อิ่ม
ถามจริงอันนี้คืออิ่มจริงๆแบบอิ่ม
อิ่มแบบมีความ
อิ่มอิ่มอิ่มแบบมีเออแน่เห็นไหมอิ่มแบบเรารู้สึกว่ามันไม่ต้องฝืนไงมันแบบโอ้มีความสุขแล้วเนี่ยยี่สิบชามเท่านี้เท่านี้เนี่ยพอแล้ว
อ๋อ โอเค นอนหลับใช่ไหมเวลาไปกินเยอะๆนอนหลับไหม
โหบางทีไม่หลับนะ
เออผมผมนึกอยู่
บางทีมันจุกไม่หลับเว้ยไม่หลับ
มันแน่นใช่ไหมพี่
มันแน่นมันต้องเดินมันต้องแบบรีแลกซ์นิดสักพักหนึ่งสักนิดนึงเออมันถึงจะดีขึ้น
ต้องออกกำลังกายอะ ถึงจะ ผมก็ว่าอยู่ไม่ว่าจะนอนยังไงวะ
ใช่ไม่มันมันเหมือน feel สังเกตงูเหลือมไหม
อ่า
ที่มึงเพิ่งกินเหยื่อเข้าไปมันเป็นอย่างนั้นเลยที่มันขยับไปไหนไม่ได้อะจะเป็นอย่างนั้นเลย
อย่างนั้นอ่ะ เหรอ ไอ้เหี้ยถ้านอนลงไปแม่งก็เทเข้าตาเข้าสมองหมดเลย <laughs> คือผมอยากรู้มานานแล้วว่าพี่พีทแม่งแดกเหี้ยอะไรวะถ้าแม่งถ้าแม่งไม่แดกอยู่อะ
ไม่ใช่ไม่ได้ถ่ายเทปใช่ไหม
ใช่ คือแบบถ้าไม่อีทแหลกอะถ้าไม่อีทแหลกอะ
นี่ไงก็เราไม่ดูจริงๆอ่าถ้าถ้าไม่ไม่ได้อยู่ในเทปที่อย่างที่ทุกคนดูกัน
เนี่ยอย่างเงี้ย เอาขอบคุณพี่พีนะพี่
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
วันนี้ ฝากผลิตภัณฑ์
ได้ฝากเวซิต้าด้วยนะสั่งเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้ไปสั่งฝากดู
เออ ลองไลน์นะ
ได้ครับ
ขอบคุณที่พามาอีทไม่แหลก
ได้ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
เจอกันลูกพี่
เดินครับ
เจอกันจานอีพีหน้า <laughs>